นั่งไอเหลียวดูนา เท้าผาแดงน้ำลายเหีย นั่งนึกว่าแม่นเสียบ พระอินทร์เจ้าหนอแม่นปาดมารอแท้ แสนสิปากแล้วกะแค้น ปีปนทวนจีดคิดอยากดมในป่างวางพระไทยใจคุม ข่าวผ้าแดง คุ้มบักสามไปเลี้ยงบักสามกับบักสี่ไปเลี้ยงอาชนัยมามิง บักสามโหลิดเลียวเลยสะบันสันคนผู้ฟังเอ้ย
คนล้างเลย
โอ้ เลี้ยวเบิงกลต่อกล มันสนไก่อยู่ทั้งเตียงบักสามเมียงมองดู ว่าแม่นงูกินมา จากแม่นขาผู้ใดซ่อนมันซ่อนลงสอดลุม
เก่งนะ
เท้าผาแดงเลยเอาเดี่ยไก่กลุ่ม
เก่งว่ายังไม่ได้ดึงออกมาหมด
เท้าผาแดงเลยเอาเดี่ยไก่กลุ่ม เขาแทงกล ไก่ ยอง ได้กัน จอ อาจารย์บาทเคยเห็นเดี่ยไก่กุ้มแท่งก้นไก่อีย่องบ่
ว้า มันเป็นจังได
คอยเสียเลยเบิ่ง
มันเป็นจังได ธาตุแม่มันเนี่ย แม่มัน
ไก่อีย่องกับสิตีปีก
เออเออ
สีจังสี่กันบ่
ถ้ามันมีแห้งให้จังไดบัด
ไก่บักไก่กุ้มไก่กุ้มกับ
ถ้ามันมีแห้งให้จังไดถ้ามันมีแห้ง
มันมีแห้งมันก็ปิด ปิดดากขึ้นจังสี่อันนี้คือไก่กุ้มกับไก่ย่อง คอยเห็นมาเบิดทุกอย่างแล้วคอยมักเบิงไก่ได้กันตัวพี่น้อง
ก็สั่งไปซ่อมแท้
อุ้ยไก่ เค เอฟ ซี ผัดอีกจังนึงเด้ งางเลยไก่อันนี้งางขึ้นจังสี่เลยบัดนี้
มีหนวดพร้อมดิ
เอองางคือหมอฉีดยาเข้าไปมันเลยเป็นไก่พันธุ์เขาเอิญ
พันไหนแล้ว
ไก่พันธุ์ เค เอฟ ซี
นี่
อันนี้ก็จะมันมันสอด พันใดกับพันนั่นละเออเอานะพี่น้องเนาะ มวนมวนให้พี่น้องฟังแบบ ล่ำ ผาแดงนางไอแล้วกับเกี้ยวจักหน่อย เออแล้วก็เป็นความเก่าความหลังคำเก่าคำหลังเท้าผาแดง เลยเอาเดี่ยไก่กุมเขาแท่งก้นไก่อีย่องยาวหามองลงเลยอาจารย์ น้อยอิเล็กโทนจก